สวัสดีค่ะ วันนี้หนึ่งก็จะมาสอนการทำรูปด่วนหรือว่ารูปถ่ายติดบัตรนะคะ เพื่อใช้ในงานราชการต่างๆ หรือสมัครงาน 1 คน 1 ภาพจะใช้เวลาแต่งภาพประมาณ 10 นาทีสำหรับการส่งไฟล์นำไปปริ้นออกมาให้ลูกค้าแต่ละคน เราสามารถนัดลูกค้าไว้ที่ประมาณ 20 นาทีค่ะ วันนี้ก็จะสอนการตัดต่อด้วยนะคะ ถ้าภาพไหนไม่ได้ตัดต่อเราก็สามารถนัดลูกค้าไว้ที่ประมาณ 15 นาทีได้ค่ะ ก็จะใช้เป็นโปรแกรม Photoshop นะคะ แล้วก็ Google ค่ะ วันนี้มีออเดอร์ลูกค้าคือรูป 1.5 นิ้วค่ะ ใช้ขนาด 3x4 เซนติเมตรนะคะ อันดับแรกก็เปิดโปรแกรม Photoshop ในเครื่องมาเลยค่ะ หน้าตาหน้าต่างมาตรฐานทั่วไปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะไปที่ไฟล์ New นะคะ แล้วก็ตั้งขนาดค่ะ ขนาดก็คือ 1.5 นิ้วก็คือ3คูณ4ใช่ไหมคะ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ resolution อยู่ที่ 300 ถึง 350 พิกเซลต่ออินช์อย่าให้ต่ำกว่านี้นะคะ ตรงนี้สำคัญมาก เพราะว่าถ้าต่ำกว่านี้หรือว่าค่าน้อยกว่านี้ภาพจะไม่ชัดนะคะ Color Mode เป็น CMYK แล้วก็โอเคค่ะ ต้องตั้งขนาดให้ตรงนี้ให้ถูกต้องนะคะ ก่อนที่เราจะลงมือทำค่ะ ถ้าใครหาเครื่องมือไม่เจอนะคะ ก็ให้ไปที่ Windows ค่ะ คลิกค้างไว้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ เราจะใช้แค่ 2 อย่างก็คือ Layer กับ History ก็พอนะคะ ขั้นตอนที่ 5 ดับเบิลคลิกที่ Layer นะคะ เพื่อทำการปลดล็อก Layer Background ค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่ 6 ไปที่ Effect นะคะ เลือก Color Overlay แล้วก็เลือกสีค่ะ เพื่อทำการใส่สีให้กับ Background พอดีลืมทำให้ดูนะคะ การนำภาพถ่ายเข้ามาก็ให้ไปที่ไฟล์ Open ค่ะ ที่ไม่ได้ใช้หรือไฟล์ไหนที่ไม่ใช้ก็แค่ปิดออกนะคะ หน้าต่าง Photoshop จะเปิดได้หลาย ๆ ไฟล์ค่ะ ต่อไปก็จะหาจีวรให้พระใหม่นะคะ search Google คำว่ารูปด่วนพระ แล้วก็เลือกการค้นหาเป็นรูปภาพนะคะ ลูกค้าอยากได้สีจีวรเหมือนกัน แต่ต้นฉบับคือจีวรพระจะยับย่นดูไม่เรียบร้อยนะคะ เราก็จะเลื่อนหาอันที่คล้ายๆกันค่ะ ที่ดูเรียบร้อยแล้วก็คลิกเข้าไปจนภาพใหญ่ที่สุดนะคะ คลิกขวา Copy จากนั้นก็มาที่ Photoshop นะคะ กด Ctrl แล้วก็ตัว V พร้อมกันนะคะ หรือ Edit Path ที่โปรแกรมก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นการนำภาพเข้ามา ถ้าภาพไหนนะคะ Copy แบบนี้ไม่ได้ก็ให้เซฟไว้ที่หน้าจอคอม แล้วค่อยมาเปิดก็ได้ค่ะ ก็จะทำการไดคัตภาพนะคะ ใช้เครื่องมือ Pen Tool ค่ะ เลือกเป็นแบบ path นะคะ ที่ด้านบนนี้นะคะ ห้ามเลือกแบบ shape นะคะ เพราะว่าจะไดคัตไม่ได้ค่ะ การเลือกก็คือคลิกแช่ตรงสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็เลื่อนเลือกแบบ path โอเคค่ะ แล้วก็ลากเส้นนะคะ ไปตามกรอบของภาพ ส่วนที่เราต้องการจะเลือกนะคะ ตอนนี้เราต้องการตัดภาพจีวรใช่ไหมคะ จากพระท่านนี้ หรือว่าถ้าเราทำเกินไปอย่างเงี้ยนะคะทำแบบเพลินๆไป ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เราสามารถเลื่อนกลับ เข้ามาได้นะคะ โดยใช้เครื่องมือ History ค่ะ อันนี้ลืมค่ะ ว่าตัวเองอ่ะไม่ได้ใช้ ไม่ต้องไดคัตภาพพระให้หมดนะคะ เลื่อนสามารถเลื่อนที่ History ได้เลยค่ะ ว่าเราจะเลื่อนย้อนกลับเวลาไปถึงตอนไหน แล้วก็ทำการ ตัดไดคัตไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าจุดเริ่มต้นจะบรรจบกับจุดสิ้นสุดนะคะ แล้วก็คลิกขวา Make Selection เลือกค่าความฟุ้งของขอบเป็น0นะคะ โอเค แล้วก็กด Delete ทิ้งค่ะ การไดคัตนี่จำเป็นมากเลยนะคะ ต้องให้ภาพ อยู่ในกรอบนะคะ ของงาน ห้ามอยู่นอกกรอบนะคะ จากส่วนอีกภาพหนึ่งนะคะ ก็จะลากเส้นเลือกเฉพาะใบหน้าของพระท่านนี้นะคะ ก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ระหว่างนี้ก็ใช้ Space Bar ไปนะคะ เพื่อเป็นการเลื่อนภาพนะคะ Space Bar แล้วก็ปล่อยค่ะ ลองใช้ดูนะคะ กด Space Bar แล้วก็เลื่อนไปนะคะ เพื่อให้เห็นขอบงาน Pen Tool เนี่ยค่ะ
ระหว่างที่ใช้เครื่องมือ Pen Tool นะคะ Pen Tool เลือกเป็น Path นะคะ เวลาที่เราจะไดคัตรูปภาพ เวลาที่เราจะเลื่อนให้ มีสัญลักษณ์รูปมือขึ้นนะคะ ก็คือกด Space Bar นะคะ ที่แป้นพิมพ์ค่ะ แล้วก็บิดเส้นไปตามรูปทรงภาพเลยนะคะ การทำรูปด่วนนะคะ ขนาด 1.5 นิ้วครึ่งโหลรอรับเปลี่ยน สบงนะคะให้กับพระ เพราะว่าสบงของท่านไม่เรียบร้อยนะคะ ก็จะทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลากเส้นนะคะ ให้มาบรรจบกัน จากจุดเริ่ม ต้นนะคะ ถึงจุดสิ้นสุดนะคะ ตรงระหว่างรอยต่อเราก็ให้เหลือเหลื่อมเข้ามาหน่อยก็ได้ค่ะ โอเค ตอนนี้ก็ ลากเส้นมาบรรจบกันแล้วนะคะ จากจุดเริ่มต้นถึงจุดสิ้นสุด ต่อไปก็จะไดคัตนะคะ ก็จะ นำมาตัดต่อกันนะคะ ก็ double click เพื่อปลดล็อก layer นะคะ เสร็จแล้วเราต้องปลดล็อกก่อนนะคะ ถึงจะได้ แล้วก็คลิกขวา make selection เลือกตรงนี้เป็น0นะคะ Feather Radius เสร็จแล้วมาที่ Move Tool ค่ะ แล้วก็ดึงภาพมาเลย ส่วนรูปนี้ก็ปิดไปนะคะ ไม่ได้ใช้แล้ว ก็ระหว่างที่ย่อลงก็กด Alternate นะคะ พร้อมกับลูกกลิ้งที่เมาส์นะคะ ก่อนตอนที่ย่อขยายภาพนะคะ ให้กด Shift Alternate ไปพร้อมๆกันนะคะ นี่ค่ะ แล้วต้องใช้ลูกศรให้อยู่ด้านข้างแบบนี้นะคะ ห้ามมาอย่างนี้นะคะ ว่าภาพจะเสียสมดุล ห้ามมาเลยค่ะ ถ้าเราเกิดทำผิดพลาดก็มาตรงนี้แหละค่ะ เครื่องมือตรงนี้ ก็จะกลับคืน แล้วก็ทำการย่อใหม่นะคะ ย่อเสร็จแล้ว ก็ใช้ก็ปล่อยตรง ก็เลิกก็ไม่ต้องกดตรง Shift Alternate นะคะ ในเมื่อตอนที่เรา ได้ขนาดตามที่เหมาะสมแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ Move Tool เคลื่อนภาพ แล้วก็ กด Enter ค่ะ เสร็จแล้วก็กดอันนี้ทำเหมือนกันค่ะ Shift Alternate นะคะ เพื่อ แล้วก็ลากขึ้นมาเพื่อทำการขยาย แล้วก็ปรับภาพให้สมดุลกันนะคะ นี่ค่ะ เราจะทำแบบนี้ก็ได้ หรือว่าตอนนี้อยู่ที่ layer ตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถดึงลงมาให้อยู่ข้างล่างใต้จีวรได้แบบนี้ค่ะ โอเคนะคะเราดึงมาแล้ว ก็ตรงที่เลื่อนภาพนี่ใช้ลูกศรตรงคีย์บอร์ดนะคะ ลูกศรซ้ายขวาหน้าหลัง เราก็ปรับให้สมดุลนั่นแหละค่ะอันนี้ย่อลงหน่อยนะคะ โอเคทำเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะเสร็จแล้วก็กด enter นะคะเพื่อเป็นการยกเลิกการย่อขยายเสร็จแล้วก็กดลูกศรค่ะ เมื่อได้ที่เราต้องการแล้วนะคะต่อไปก็จะทำให้ภาพมีความเนียนนะคะให้เข้ากัน โดยใช้เครื่องมือนี้ค่ะ มัดทูลนะคะเป็นรูปมือ เวลาจะย่อหัวแปรงนะคะบอใบไม้ ตอนขยายก็กดลอลิงค่ะ เห็นไหมเสร็จแล้วก็ยืดเลยค่ะ อาจจะยากหน่อยนะคะ แรกๆอะค่ะเพราะว่าเรายังไม่นั่นนะคะ ยังไม่ได้ชิน เพราะว่ามันต้องตัดต่อภาพนะคะ อันนี้คือการเทคนิคการตัดต่อภาพทั่วไปนะคะของ การใช้ Photoshop ค่ะ อันนี้คือย่อขยายตรงอันนี้คือแว่นขยายนะคะเวลาจะย่อกด Alternate นะคะ ขยายก็ปล่อย Alternate นะคะแล้วก็คลิกลากเป็นวงกลมขึ้นมา ต่อไปจะใช้ Pen Tool นะคะ กด Alternate ขยายขึ้นมา แล้วก็ใช้ Pen Tool Pen Tool นี้ใช้แบบผาดนะคะห้ามใช้แบบเชฟนะคะ ต้องใช้แบบผาดเท่านั้น แล้วก็ตัดภาพนะคะ จากจุดเริ่มต้นถึงจุดสิ้นสุดนะคะ แล้วก็คลิกขวา make selection delete เลยค่ะ โอเคก่อนแล้วก็ delete นะคะ นี่นะคะถ้าจะยกเลิกเส้นปะตรงนี้นะคะก็ คลิกที่นี่นะคะหรือว่า Ctrl D ก็ได้ค่ะคลิกเสร็จก็มาจิ้มตรงภาพนะคะก็จะหายไป Alternate นะคะแล้วก็ลูกกลิ้งย่อลงไป ยังไม่ได้นะคะ ก็ทำการตัดแต่งจนกว่าจะ ภาพจะดู smooth นะคะเป็นธรรมชาติ อันนี้ขั้นตอนเหมือนกันเลยค่ะแล้วก็กด delete Ctrl D นะคะส่วนมากก็จะใช้คีย์ลัดกันนะคะ คอยังดูไม่ smooth เลยนะคะ งั้นก็เอาภาพลงมาหน่อยนะคะ ตอนนี้กด layer ไหนก็จะเลือกที่ layer นั้นนะคะ เวลาที่เราจะ อยากสั่งให้ เวลาเรากด Move Tool นะคะ ไปตามที่เราต้องการก็คือเราต้องกด Auto Select ตรงนี้นะคะ ถ้าไม่กดนี้ไม่ได้ค่ะ เราจะเลือกตรงไหนแล้วเลือกไม่ได้ เราก็ต้องเลือกตรงคลิกตรงนี้นะคะ Auto Select ทุกครั้งนะคะ เวลาการใช้งานโปรแกรม Photoshop ค่ะ กด Alternate นะคะ แล้วก็ลูกกลิ้งที่เมาส์นะคะ เลื่อนขึ้นมา ใช้บอใบไม้นะคะ แล้วก็ดึง ใช้เครื่องมือมัดชูนนะคะ แล้วก็ดึง ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ เดี๋ยวขอซ่อน เราก็สามารถซ่อนเปิดตาได้นะคะ ตรง layer เพิ่มมาก็ได้ค่ะ เพิ่ม layer มา แล้วก็ใช้ลูกศรนะคะ เอา layer ตรงนี้ขึ้นมา แล้วแต่เทคนิคคนที่จะใช้งานนะคะ Photoshop ไม่มีถูกผิดค่ะ แล้วก็เราเลือก layer นี้นะคะ layer ข้างล่างเนี่ยค่ะ เพื่อจะตัดต่อ เสร็จแล้วเราก็ วาด กด Space Bar นะคะ เพื่อเลื่อนขึ้นมา เลื่อนมาด้านข้าง เพื่อจะดูตำแหน่ง เราลากเส้นเลยนะคะ จากจุด ทำผิดอะไรก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะคะ มีที่ History ค่ะ ถ้าเครื่องมือไม่เจอมาที่ Windows นะคะ แล้วเราก็กด ที่ History ถ้าคลิกหนึ่งครั้ง แปลว่าซ่อน ถ้าต้องการก็เอาคลิกมาอีกหนึ่งครั้งนะคะ เครื่องมือที่เราใช้ก็จะมีไม่มากค่ะ มี Layer กับ History นะคะ Make selection คลิกขวา Make selection นะคะ แล้วก็ delete Ctrl D เพื่อจะดูความแตกต่างนะคะ ก็คือ เราสามารถทำ layer นี้ให้จางๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้ตัดต่อได้ง่ายขึ้น ก็ดูไว้ก่อนนะคะ แล้วพอเราฝึกบ่อยๆนะคะ มันก็จะเป็นเองค่ะ ทุกอย่างนะคะ คลิกขวา make selection delete enter ก่อนนะคะ แล้วก็ delete Ctrl D อันนี้เพิ่ม opacity นะคะ ความโปร่งแสง แล้วก็มาที่ layer ด้านบนนะคะ ใช้ยางลบนะคะ บอใบไม้ย่อให้เล็กลง แล้วก็ลบให้ดู smooth นะคะ นี่เป็นการตัดต่อผ้าเหลืองเลยนะคะ โอเค ก็ดูใช้ได้นะคะ ถ้าไม่สังเกตมากค่ะ แล้วก็อยากจะเคลื่อนขยับไปยังไงก็เพื่อเอาดูตามที่เหมาะสมสมดุลนะคะ ก็ถือว่าได้แล้วนะคะ แล้วก็จัดตำแหน่งค่ะ เวลาเลือกทั้งหมดนะคะ คลิก ครอบทั้งหมดนะคะ เอาอย่างนี้ก็ได้ค่ะ กดที่ตรงนี้แล้วก็กดชิปค้างนะคะ เพื่อให้ไปด้วยกัน หรือว่า Ctrl G ก็ได้นะคะ หรือ Ctrl E Ctrl E เป็นการรวม layer นะคะ Ctrl E ให้ดูก่อนก็ได้ค่ะ Ctrl E เป็นการรวม layer ก็จะได้ layer พระเลยนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการก็ กลับย้อนหลังได้นะคะ Ctrl G เป็นการกรุ๊ปนะคะ ถ้าเราอยากจะกรุ๊ปก็คือยัง layer ยังแยกได้อยู่ค่ะ ถ้า ungroup layer สามารถแยกได้นะคะ ถ้าเราเลือกนี้กด ถ้าเราไม่ต้องการ layer background ก็กด Ctrl 1ครั้งค้างนะคะ แล้วก็กด ค่ะ ก็จะหายไป ก็จะไม่ได้เลือก layer background แล้ว ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ แต่แต่งนิดนึงตรงนี้นะคะ ตรงนี้มีนี่ ก็ใช้เครื่องมือ Mud Tool นะคะ ขยายหัวแปรงโดยการกดบอใบไม้แล้วก็ลูดลง โอเค save นะคะ อย่าลืมนะคะ ตรงนี้ขนาดเราก็ต้องทำเป็นขั้นอันดับแรกเลยนะคะ ก็คือการตั้งขนาดให้ถูกต้องนะคะ รูปขนาด เราสามารถดูขนาดของภาพได้จาก Google นะคะ ตอนนี้ลูกค้าสั่งมา 1.5 นิ้วนะคะ ครึ่งโหล 1.5 นิ้ว เราไปดูแล้วก็คือ y เท่ากับ3เซนติเมตร height 4เซนติเมตร resolution ต้อง 300 ขึ้นไปนะคะ 300 ถึง 350 ได้ค่ะ พิกเซลต่อ inch นะคะ แล้วก็เลือกเป็น CMYK ตอนนี้เราสังเกตก็โหมดสีต้องเป็น CMYK นะคะ เป็นงานโหมดพิมพ์ค่ะ ตรงนี้ค่ะ โอเค ได้แล้ว ต่อไปก็ save นะคะ save ที่เราต้องการจะเซฟไว้บันทึกไว้นะคะ 1.5 นิ้วครึ่งโหล 102 บันทึกนี่เป็นไฟล์นามสกุล PSD หรือว่า TIFF ก็ได้นะคะ ต่อไปก็จะรวม layer เพื่อทำการ ทำไฟล์สำหรับไปส่งพิมพ์นะคะ เรียงหน้า ส่งพิมพ์ให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าก็คือพี่สาวที่บ้านนั่นเองค่ะ คลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็ Flatten Image นะคะ ได้แล้วก็ดับเบิลคลิก 2 ครั้ง กดย่อลงไปก็คือ Alternate นะคะ แล้วก็คลิกขวา Canvas Size Canvas Size คือให้อยู่ในขนาด 21 คูณ 29.7 ก็คือขนาด A4 นะคะ แล้วก็เลือกทิศทางที่จะขยาย ส่วนมากก็เบสิกตรงนี้อยู่แล้วค่ะ ก็โอเค ต่อไปก็ Alternate แล้วก็ ลองเลื่อนเมาส์ดูนะคะ ว่าขึ้นลงขยาย ขยายย่อ แล้วก็ใส่ stroke นะคะ มาที่ Effect นะคะ ตรงนี้ Effect แล้วก็ Stroke เลือก ให้เหมาะสมก็คือ stroke นี้ก็คือทำการกะระยะให้ตัดขอบนั่นเองค่ะ เลือกเป็นสีขาว โอเค แล้วก็กด Alternate นะคะ Alternate นะคะ แล้วก็ วาง Alternate นะคะ แล้วก็กดคลิกลากออกมานะคะ แล้วก็วาง ทำเป็นแนวแกนเดียวกันนะคะ วางเสร็จ แล้วก็คลุมนะคะ Ctrl E เพื่อเป็นการรวม layer แล้วก็ Alternate ค้าง กด Shift Ctrl Alternate เพื่อให้อยู่ในล็อก เป็นการล็อกเวลาเราจะเลื่อนลูกศรไปมานะคะ จะได้ไม่เคลื่อนไปไหน ให้อยู่แกนระนาบเดียวกัน ครึ่งโหลก็คือ 16 ภาพใช่ไหมคะ โอเค แล้วก็วางตำแหน่ง ตรงเชื่อมนะคะ ให้มัน balance Alternate แล้วก็กดคลิกเมาส์ลงไป คลุมทั้งหมดนะคะ แล้วก็ปรับเคลื่อนขนาด ปรับเคลื่อนให้อยู่ตำแหน่งนะคะ Ctrl E เพื่อเป็นการคุม layer ต่อไปลูกค้า ก็สั่งงานเพิ่มนะคะ 1.5 นิ้วครึ่งโหลเสื้อเชิ้ตสีขาว ก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ พอทำเสร็จเราก็เอาภาพมาเรียงต่อกันลงมาแล้วนะคะ เอารูปภาพไปก่อน โอเค แค่นี้ละค่ะ Flatten Image นะคะ แล้วก็ Ctrl A Ctrl A นะคะ แล้วก็ Ctrl แล้วก็ Ctrl C ค่ะ แล้วก็ไปที่ Line แล้วก็มาที่นี่ แล้วก็ Ctrl V เพื่อให้เขาส่งพิมพ์นะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะสำหรับการทำรูปด่วนหนึ่งงานนะคะ โอเค